ยินดีต้อนรับสู่แนวทางการผลิตอัจฉริยะ ที่นี่เราเปลี่ยนกระบวนการแบบเดิมมาใช้ระบบ MES ที่เชื่อมโยงทุกขั้นตอนการผลิตเข้าด้วยกัน โรงงานแห่งนี้มีทั้งหมด สาม ชั้น เครื่องจักรทั้งหมดเชื่อมต่อกันด้วยระบบ MES HYDRA เริ่มที่ชั้น สาม ซึ่งเป็นฝ่ายขาย เมื่อคำสั่งผลิตเข้ามา Module Order Management จะบันทึกข้อมูลลงในระบบ HYDRA และจะดึงรายละเอียดขั้นตอนการผลิต เพื่อเตรียมเข้าสู่การวางแผน จากนั้นทีมวางแผนจะใช้โมดูล Advanced Planning and Scheduling เพื่อจัดตารางการผลิต แค่ลากแล้ววาง ระบบจะคำนวณกำลังการผลิตให้อัตโนมัติ และเมื่อคำสั่งผลิตได้รับอนุมัติ ข้อมูลก็จะถูกส่งตรงไปยัง Shop Floor Operator จะเริ่มงานผ่านหน้าจอ Shop Floor Terminal Module Resource Management จะเชื่อมต่อทุกเครื่องจักร ผู้ปฏิบัติงานสามารถติดตามสถานะคำสั่งผลิต และเครื่องจักรได้แบบเรียลไทม์ทั้งจำนวนชิ้นที่ผลิตได้ ประสิทธิภาพของเครื่องจักร หรือ OEE ในขณะเดียวกัน ผู้บริหารสามารถดูภาพรวมของทุกคำสั่ง ได้จากแดชบอร์ดเดียว ก่อนส่งมอบเรายังตรวจสอบคุณภาพด้วย Quality Management Module ข้อมูลคุณภาพ ทั้งค่า S P C และ K P I จะแสดงผลแบบวินาทีต่อวินาที เริ่มจาก สี่ โมดูล แล้วต่อยอดด้วยโมดูลอื่น เช่น Material H R Assembly Information ตามการขยายของโรงงานโดยไม่ต้องรื้อระบบเดิม สรุปคือ เริ่มเล็ก ให้ชัด แก้ปัญหาตรงจุดแล้วค่อยขยาย เดินหน้า Smart Factory แบบค่อยๆเป็น แต่ไปได้ไกล นี่คือก้าวสู่อนาคตของการผลิตอัจฉริยะของเรา Factory Max พร้อมให้คำปรึกษาและร่วมออกแบบระบบที่เหมาะกับธุรกิจของคุณ